มีความรู้สึกว่าดวงยังไม่เปิด อ้อนต้องรื้อค่ะว่าเขาบูชาอะไรกับเราบ้าง รื้อไปค่ะ รื้อไปตั้งแต่ต้นค่ะ เขาจุดชุดใหญ่ เขาจุดชุดใหญ่นะคะ สั่งไปชุดใหญ่ไปจุด แล้วก็มีการสั่งจอง นะคะ การสั่งจองกรอบยันแบบนี้1ชุด ยังไม่ได้รับยันนะคะ แต่เทียนจุดแล้ว จุดแล้วค่ะ1ชุดใหญ่เลย ตามคำแนะนำเลย แต่มีความรู้สึกว่าดวงยังไม่เปิด อ้อนลื้อไปอีกค่ะ ว่าเขามีปัญหาอะไร พี่ๆจำได้ไหมคะว่า พี่ๆจำได้ไหมคะว่า อ้อนอาจจะลื้อประวัติของลูกค้าแต่ละคนให้พี่ๆดูว่าเขาสำเร็จยังไง และเหมือนเดิมค่ะ อ้อนก็ต้องลื้อก่อนว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอเรา เขา มีปัญหาอะไร เขาเป็นยังไง ส่วนมากนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยกับบารมีอักขระล้านนา เขาจะตัดสินใจจองปุ๊บปั๊บเลยค่ะ เหมือนพี่เกรซ200 ล้าน 230 ล้านนะคะ เขา เหมือนคุณปีเตอร์ที่ขายโรงแรมแล้ว เขาจะตัดสินใจโจ้ซ่าโจ้ซ่าตัดสินใจจอง ตัดสินใจเอา เขาไม่มีปัญหาให้อ้อนต้องมาลื้อดูว่าคนนี้มีปัญหาอะไร จริงๆ มักจะเป็นแบบนี้นะคะ หลายๆท่านที่เป็นเศรษฐีที่อ้อนลื้อดูให้พี่ๆลื้อดูว่าเขาเป็นยังไง ตั้งแต่แรกเลย อ้อนจะลื้อข้อความมาให้พี่ๆดูทั้งหมดนะคะ นิสัยของอ้อนจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ แล้วทีเนี้ย อ้อนก็ลื้อไปพบเจอค่ะว่าพี่เขาเปิดกิจการรีสอร์ทและรีสอร์ทเงียบ อ้อนก็เลยตอบกลับข้อความนั้น เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะ พี่ถึงคิดว่าดวงยังไม่เปิด เขาก็ตอบมาว่าใช่ค่ะ นะคะ อ้อนก็เลยขออนุญาตนะคะ อ้อนขออนุญาตพูด เพราะว่าอ้อนพิมพ์ไม่ได้ค่ะ เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดเยอะมากเลย เกี่ยวกับการบูชาของมงคล ของมงคลเนี่ยคือของที่เสริมพลังเรา นะคะ ไม่ใช่ของเสก เน้นย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ของเสกนะคะ เป็นของที่มีพลังงานที่ดี อย่างเทียนเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวล้านนาค่ะ ที่จุดแล้วเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเรา เพิ่มแสงสว่างให้กับ กิจการร้านค้า ทุกๆอย่างเลยค่ะ เนี่ยคือตำราที่มีมาตั้งแต่โบราณมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตอบถึงเรื่องการมูและความจริงให้คุณได้ทราบที่ไม่ได้พิมพ์นะคะ ความเป็นจริงการทำรีสอร์ทณปัจจุบัน นะคะ คุณดูเศรษฐกิจแล้วกันเนาะ คุณดูต่างชาติ คุณดู กลุ่มลูกค้าของคุณแล้วกัน และ ดูว่า รีสอร์ทของคุณ เหนือกว่าคู่แข่งแล้วหรือยัง พื้นที่ของคุณเหมาะสำหรับจะเป็นรีสอร์ทที่พักหรือไม่นะคะ องค์ประกอบความเป็นจริงให้ดูและพัฒนาปรับปรุงคุณภาพแล้วหรือยัง กระจายทั่ว โฆษณาทั่วแล้วหรือยัง เข้าช่องทางทางไหนบ้างที่ลูกค้าจะติดต่อได้ง่ายสำหรับรีสอร์ทคุณนะคะ การโฆษณาการประชาสัมพันธ์คุณมีเพียงพอแล้วหรือยัง ไม่ใช่ว่าเปิดรีสอร์ทอยู่3ห้อง4ห้อง แล้วก็ ปักป้ายไว้ นี่มันยุคปัจจุบันที่ออนไลน์โซเชียลมากมายค่ะ ทำการตลาดดีแล้วหรือยัง ปรับปรุงคุณภาพดีแล้วหรือยัง เตรียมพร้อมความพร้อมการบริการดีแล้วหรือยัง สมมุติว่าคุณอยู่1จังหวัดเนี่ย1จังหวัดนั้นน่ะ คุณเป็นที่1ในจังหวัดนั้นแล้วหรือยัง คนที่มาพักประทับใจไหม และเขาบอกต่อไหม เท่านั้นเลยค่ะ ในโลกของปัจจุบันนะคะ ต้องยอมรับก่อน บ้านเมืองของเราเป็นแบบนี้ นะคะ ต้องยอมรับก่อน และปรับปรุงณปัจจุบันให้ได้ดีขึ้นนะคะเอามาในเรื่องถึงการมูก่อน ความมู ที่คุณบอกว่า เหมือนดวงไม่เปิด เหมือนดวงไม่เปิด ทั้งที่แบบ อ้อนเข้าใจว่าคุณจะสื่ออะไร คุณคะ ในเรื่องของความเชื่อ เราเชื่อว่า เขียนชื่อใคร คนนั้นได้ทำ นะคะ1เล่มต่อ1คน1ชุดต่อ1คนเนาะ และทีเนี้ยคุณ คิดว่าดวงยังไม่เปิดเพราะว่าไม่มีคนเข้ารีสอร์ทใช่ไหมยังไม่มีลูกค้าเข้ามาบึ้มบึ้มบั้มบั้มใช่ไหม1คุณทำบุญให้กิจการคุณหรือยังแล้วหรือยัง คุณเวลาคุณนำสั่งเราไปจุดอ่ะ คุณจุดให้กิจการคุณไหมคุณจุดให้บ้านเลขที่คุณไหมคุณเสริมให้เขาแล้วหรือยัง จะบอกเลยนะคะว่าสำคัญมาก การเปิดทางเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ไม่งั้นเขาไม่มีการเลี้ยงพระการเอาพระมาสวดการเอาอาจารย์มาบวงสรวงเอาอาจารย์มาเปิดพิธีนะคะเหล่านี้คือพิธีกรรมที่สำคัญที่จะเปิดเจ้าที่เจ้าทางไม่งั้นแบบ ในสมัยยุคโบราณน่ะ ทุกคนมีเจ้าที่ ศาลเจ้าที่คุณดูแลท่านดีแล้วหรือยัง คุณเอาน้ำเอาข้าวไปถวายท่านทุกวันไหม นะคะ ไปพิจารณาดู แล้วก็บอกว่าดวงยังไม่เปิดเนี่ย อ้อนคิดว่า ดวงคนเรามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนาะมันอยู่ที่พื้นฐานของดวงแต่ละท่านด้วยนะคะบางคนน่ะ ไม่ต้องชุดใหญ่เลยค่ะ เล่มเดียว รู้เรื่องเปิดเลยนะคะแล้วถ้าอยากให้กิจการดีนั่นคือคุณบูชาผิดวัตถุประสงค์ของคุณนะ การจุดเทียนให้ตัวคุณคือตัวคุณดีอ่ะ มันจะมีมิตรดีๆคุณลองสังเกตสิ่งดีๆของที่เข้ามาในตัวคุณนะคะ มิตรดีๆการปรับเปลี่ยนดวงชะตาที่ดีขึ้น นะคะมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าถ้าคุณอยากจะ ให้กิจการรีสอร์ทของคุณมีคนเข้ามาเยอะๆจุดให้รีสอร์ทค่ะชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อกิจการ ที่ตั้งอธิษฐานให้เจ้าที่เจ้าทางเขาเปิดดวงให้ ไม่ใช่ว่าเปิดแค่ตัวคุณแล้วตัวคุณมาบอกว่ารีสอร์ทไม่มีคนเข้า ย้อนแย้งนะ งงนะ งงนะจริง สมมุตินะ เหมือนอ้อนอะอยากกินน้ำ ตักน้ำมา1แก้วนะคะอ่ะอยากกินน้ำค่ะ เปิดน้ำกินค่ะ ถามคนข้างๆค่ะนนท์กินน้ำแล้วหรือยังอี บอกเข้าท่าบอกโอเค เก็ตไหมคะเรื่องนี้เก็ตไหม เก็ตไหม ดวงชะตาคนเราไม่เหมือนกันบางคนไม่กี่ครั้ง บางคนครั้งเดียวรู้เรื่องแต่จริงๆแล้วอ่ะส่วนมากเขารู้เรื่องกันนะคุณเอก แต่อันเนี้ยมันผิดวัตถุประสงค์นิดนึงนะคะ ลองนิมนต์พระมาจำเริญรีสอร์ทดูเนาะ เปิดทางค่ะเปิดธรณีนะคะไม่งั้นเขาไม่มีเจ้าพิธีอะไรเนาะ โอ้มันต้องมีหลายเรื่องราวอะค่ะ ก็เตลไปกดก็ได้กินแล้วรู้ก็มันบัดเตลอะ ก็บัดเตลอะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ถามว่าเป็นผัวเมียกันใครได้กินน้ำคะ ถามพี่ๆหน่อย เนี่ย หมดขวดแล้วเนี่ย นนท์ได้กินน้ำหรือยังอะ เปรียบเทียบชัดเจนไหม ชัดเจนไหม เป็นผัวเมียกันค่ะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ใครได้กินคะ ใครชื่นใจกว่า นี่แหละค่ะอ้อนอยากจะสื่อให้ พี่ๆได้ รับรู้ถึงเรื่องการจุดเทียนหรือว่าการมู ใครทำคนนั้นได้นะคะ คนที่ถามก็หิวไปเหมือนคุณหน้ากระต่ายเมื่อกี้ได้แต่ถามค่ะหิวกันไปค่ะ <laughs> แต่คนที่ไม่ถามล่ะคะ อิ่มแล้วค่ะเปิดขวดใหม่ค่ะ เข้าใจไหมคะ มันจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพทุกอย่าง นี่มันเรื่องจริง นะคะ จุดให้ได้ไหมคะจุดให้ได้ นะคะจุดให้ได้ พี่ๆสังเกตดวงเหอะ น้องแอบเห็นนะ <laughs> พี่มีจองเป็นรายปีเลย พี่มีจองเป็นรายปีเลยค่ะ กับพิธีบารมีอักขระล้านนาปีนี้ปีที่2แล้ว ปีนี้ปีที่2แล้วนะคะพี่มีจองเป็นรายปีเลยพี่มีต้องสังเกตดูว่าชีวิตตัวเองอ่ะ มันราบรื่นไหม มันง่ายไหม คิดอะไรก็ง่ายสมหวังอ้อนเลยบอกว่าพี่มิคะ <laughs> ปีหน้าพี่มิจองให้แฟนพี่มิด้วยนะคะ <laughs> จองให้แหล่งขุมทรัพย์พี่มิด้วยนะคะกราบค่ะ <laughs> เนาะอันนี้มันเรื่องจริงนะคะ คนถามหิวคนกินอิ่มอันนี้เรื่องจริงอีก